สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงแล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนธันวาคมนี้ราศีมีนจะเป็นเช่นไรบ้างการงานการเงินความรัก ในเดือนนี้ บางเรื่องอันนี้ต้องระวังนะคะ เราอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนให้เรามาระวังในเรื่องของการหลอกลวงสิ่งที่มันไม่จริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา นอกจากคนอื่นบางทีเขาอาจจะเข้ามาหลอกลวงเราก็ได้หรือทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในตัวเราเองด้วยความคิดของเราหรือการกระทำของเราด้วยนะคะที่ มันอาจจะไม่ชัดเจน หรือเราอาจจะคิดมากเกินไปให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลอันนี้ต้องจัดการให้ได้นะไม่งั้นจะไม่สบายนะคะในเดือนนี้บางคนอาจจะไม่สบายก็ได้ คืออาจจะมีในเรื่องของความกังวลนี่แหละนอนไม่หลับเครียดนะคะอาจจะมีหลายเรื่องที่เราคิดแล้วมันไม่จบสิ้นมันอยู่ในหัวของเราเนี่ย คุณต้องหาทางที่จะ ปลดปล่อยพลังงานความเครียดของคุณออกไปนะคะให้มันเบิกบานเนาะ และทีนี้ ในตัวของเดือนนี้มันมีข่าวดีเข้ามานะคะข่าวดีที่รอคอยหรือบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันคลุมเครือเมื่อไหร่จะรู้คำตอบ เมื่อไหร่จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการบางคนรอในเรื่องของงานมาสักพักใหญ่ละไม่ได้สักทีนะไปสมัครตั้งหลายรอบก็ไม่ได้สักทีอะ มันมี judgment เข้ามามันมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ดังนั้น บางทีเราอาจจะถูก เรียกให้กลับไป แก้ตัวใหม่ก็ได้ ก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะคะในตัว judgment มันมีข่าวดีแล้วก็บางเรื่องมันเป็นเหมือน ช่วงจังหวะของการปลดล็อกปลดปล่อยบางเรื่องอาจจะคิดได้ก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะหรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณตัดสินใจไม่ได้เลยมาก่อนหน้านี้มันมีแนวโน้มว่า เราจะตัดสินใจได้เราจะคัดออฟมันได้ แล้วบางอย่างถ้าใครปกปิดอะไรไว้หรือทำอะไรไม่ดีไว้เทวดาจะเปิดตานะคะรวมถึงตัวเราด้วยนะถ้าที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่ดีเราหมกเม็ดไว้อันนี้ต้องระวัง อาจจะถูกเปิดโปงได้นะคะหรือถูกเปิดเผยได้หรือถ้าใครทำอะไรไม่ดีก็มีแนวโน้มว่าเราจะได้รู้นะคะว่าตกลง ที่เข้ามาน่ะเข้ามาหลอกเราหรือเปล่า อ่ะ ตัวตนเป็นยังไงนะคะตัวตนมีความสุข มองในเรื่องของสังคม มองในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักเนี่ย10ถ้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณพบเจอผู้คน มีการไปงานเลี้ยงสังสรรค์แต่งงานได้ด้วยหรือพบเจอญาติพี่น้องไปเจอที่บ้านนะคะ ได้หมดเลย10ถ้วยหรือมีงานเลี้ยงที่ในที่ทำงานก็ได้หรือในจุดที่คุณอยู่นะมาดูในเรื่องของการงานการงานมีแนวโน้มที่จะมีข่าวดีเข้ามานะคะมีรอบแก้ตัวเข้ามาให้เรา แล้วก็บางเรื่องถ้าคุณตัดสินใจยังไม่ได้เนี่ยช่วงจังหวะนี้คุณจะตัดสินใจได้ในตัวของ Jasmine บางคนรอในเรื่องของงานตัวนั้นน่ะเหมือนไปสมัครตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีนะคะแล้วอยู่ดีๆอาจจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งก็ได้ดังนั้นทำให้มันดีที่สุดนะก็ยังไม่ได้บอกว่าคุณจะได้นะคะถ้าคุณแบบปล่อยจอยสบายๆนะคะมันมีแนวโน้มว่า เนี่ยราศีมีนให้ระมัดระวังนะ ในตัวของงานใหม่อะไรที่เข้ามาใดๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลก็ได้รวมถึงให้ระมัดระวังในตัวของการโดนหลอกนะ The Moon บางอย่างอาจจะยังไม่ชัดเจนให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกลงทุนอันนี้ก็ต้องระวังอยู่ดีนะคะไพ่ The Moon มันขึ้นมาเนี่ย รู้สึกมีความเครียดวิตกกังวลหรือบางทีที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะมีดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้ให้คุณลองสังเกตดีๆนะคะ แล้วยังไงนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะประกาศผลก็ได้ในตัวของคะแนนของเราเนี่ย ที่เขาวัดเปอร์เซ็นต์อะไรออกมา ก็มีแนวโน้มว่าเราจะได้รู้แหละว่าตกลงเราจะยังไงต่อไปนะคะ งานเยอะงานหนักพอสมควรนะบางคนก็อาจจะ มองหางานเสริมทำก็ได้นะคะมองในตัวของโลกออนไลน์หรือไปลงเรียนต่ออะไรหรือเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ มีการติดต่อหรือการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยบางคนมองในเรื่องของงานที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ตอนช่วงจังหวะนี้มันอาจจะยังคิดอะไรไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะ เพราะว่างานเราก็เยอะด้วยเนี่ย10ไม้ดีเทลงานเยอะนะคะงานเยอะงานหนักหอบงานไปเต็มที่เลย อ่ะต่อมาที่การเงินนะคะการเงินยังคงมั่นคง8เหรียญนะคะใครที่รับงานที่เป็นงานฝีมือมาทำก็มีแนวโน้มว่า คุณจะได้ งานฝีมือเข้ามาทำเนี่ยแบบรัวๆปังๆนะคะหรือบางคนทำงานประจำอยู่หรือทำงานช่องทางไหนก็ตามก็มีแนวโน้มว่าเราจะง่วนอยู่กับการทำงานเราซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะได้เงินที่มั่นคงนะคะแต่ในช่วงจังหวะนี้ เราอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับในเรื่องของสังคมได้ด้วยเนี่ย5เหรียญอาจจะไปกินเลี้ยงพบปะสื่อสารติดต่อนะคะหรือบางทีเนี่ยสังคมพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง อาจจะมีการมายืมเงินคุณได้ด้วยในตัวของ5เหรียญเนี่ย ก็ต้องดูศักยภาพของเรานะคะว่าไหวแค่ไหนนะคะ หรือคุณจะต้องได้ไปช่วยเหลือใคร ให้ระมัดระวังการโดนหลอกเนาะซื้อของได้ไม่ตรงปกนะคะ หรือมีมิจฉาชีพมาหลอกลงทุน ในช่วงจังหวะนี้การเสี่ยงโชคไม่ค่อยโดดเด่นนะ ดังนั้นเบาได้ต้องเบานะคะเนี่ย <laughs> หรือการที่เราจะไปซื้ออะไรที่มันอาจจะเป็นของราคาแพง หรือมันเป็นแพ็กเกจอะไรราคาแพงๆ เพราะความวิตกกังวลของเราอย่างเช่นบางคนนะอาจจะไป ซื้อในตัวของประกันเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ากังวลในตัวของสุขภาพก็เป็นไปได้ มันก็มีแนวโน้มว่าเราจะเสียเงินจากความวิตกกังวลนะคะ ความกลัวความไม่มั่นคงที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา แต่ในตัวของ Judgment น่ะ ถ้าเกิดว่าคุณถูกหลอกถูกโกงหรืออะไรใดๆนะคะ บางคนน่ะอาจจะได้รู้ก่อนที่จะ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นไง แต่บางทีเราอาจจะรู้ที่หลังก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะโดนมาก่อนหน้านี้แล้ว มันก็มีแนวโน้มว่า เรื่องทั้งหมดมันจะถูกเปิดขึ้น แล้วคุณจะได้รับการเยียวยานะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือ ในจุดที่เราเสียหายมาก่อนหน้านี้นะ ต่อมามาที่ ในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่ราศีมีน คนมีแฟนเป็นยังไงคุยกันกระหนุงกระหนิงนะคะ มีความรักความผูกพัน ความห่วงใยที่มีให้กัน บางคนมีลูกด้วยกัน ลูกก็เป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะ พบปะ พูดคุยพบเจอมีความสุขล้นลา แต่ทีนี้ในตัวของ The Moon น่ะ เราอาจจะมีความเครียดหรือวิตกกังวล อาจจะคิดมากก็ได้ อาจจะมีเสียงซุบซิบนินทาอะไร เข้ามาก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะเกิดสภาวะความไม่มั่นใจในตัวของแฟนของเรา ซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เราทั้งสองคนทะเลาะกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เรื่องบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมา ถ้าใครทำอะไรที่ซุกซ่อนไว้เนี่ย มันมีแนวโน้มว่าเทวดาจะเปิดตานะคะ ต่อมา มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีมีนคนมีแฟน เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ มาดูกัน Financial and Career เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอาจจะมีผล การเงินการงานอาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์เราทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะคะ Engagement การมั่นหมายหรือการตกลงกันและกัน หรือคำมั่นสัญญาหลายๆอย่างยังผูกใจเราทั้งสองคนนะคะ ยังเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์อยู่ Past Life Relationship อดีตที่ผ่านมามันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่ายังไง คนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวเก่าๆ เกี่ยวกับคนรักเก่าๆนะ มันอาจจะตามหลอกหลอนพวกเราหรืออาจจะกลับเข้ามาเป็นประเด็นให้เราทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ย <laughs> มันมีไพ่วิตกกังวลไง หรือบางทีเนี่ยกับคนคนนี้ เราอาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติไง ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วซึ่งมันอาจจะมีวิบากกรรม ต่อกันในบางส่วนก็ได้ แล้วก็มีวิบากบุญนะ <laughs> ในบางส่วนก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นบางเรื่องเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเราตัดใจจากคนคนนี้ไม่ได้ เราต้องมาอยู่ใน พลังงานของการวิตกกังวลหรือร้องไห้อยู่นะคะ ซึ่งบางอย่างมันเป็นบุญกรรมสัมพันธ์น่ะที่ตามกันมา แล้วก็ในเรื่องราวอดีตที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันน่ะมันผูกพันกันมากๆนะคะตัดขาดกันไม่ได้เนาะ ต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะความรักราศีมีนคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร เดือนธันวาคมนี้นะคะ Love L O V E Love นะคะความรักของพวกคุณน่ะ มันไม่มีเงื่อนไขมันไร้ขอบเขตนะคะมันไม่สามารถที่จะบอกในเรื่องของปริมาณได้ดังนั้นก็จงมั่นใจในคู่รักคนรักของคุณนะว่าเขายังรักคุณและเราทั้งสองคนน่ะ เป็น คู่ที่ตามกันมาจริงๆเนี่ยมันถึงยังไงมันก็ตัดกันยากนะคะถึงว่า มันจะมีวิบากอะไรบางอย่างที่ให้เราต้องมาร่วมฝ่าฟันด้วยกันก็ตาม ต่อมา มาที่ราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ บางคนก็เป็นเพื่อนกัน หรือว่าคบกันมานานแล้วนะคะหรือบางคนอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามว่า ในเรื่องของความชัดเจนอาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาหายไปหรือมันมีเรื่องอะไรที่ปกปิดไว้เนี่ย ในช่วงจังหวะนี้จะมีการติดต่อมาหรือข้อมูลบางอย่างอาจจะถูกเปิดเผยขึ้น ทำให้เราได้รู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะเลือกเส้นทาง เหมือนมันทำให้เราตื่นรู้อะทำให้เราคิดได้นะคะว่าตกลงเราจะเอายังไงแล้วมันมีแนวโน้มนะว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณนะถ้าหายไปนะ จะมีการติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงก็ <laughs> เดี๋ยวคุณจะคิดได้เองอะแต่แม่หมูมองว่าในช่วงจังหวะนี้มันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอยู่นะ แล้วก็บางอย่างถ้าคุณสงสัยเรื่องใดที่เขาปิดไว้นะคะก็มีแนวโน้มว่าเอ้ยจะได้รู้นะมาดูในส่วนของการ์ด Oracle ความรักราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร Unrequited Love ความรักที่ไม่สมหวังนะคะความรักที่มันยังไม่ลงตัวหรือไทม์ไลน์มันยังไม่ใช่สักทีอะไรแบบนี้ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะรวมถึงให้อิสระแก่เขาด้วยไม่ต้องควบคุม ดูซิว่าถ้าปล่อยไปแล้วจะวนกลับมายังไงนะคะคือให้เขาเป็นตัวเองเต็มที่รวมถึงตัวเราด้วยนะคะจะได้รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วมันไปด้วยกันได้ไหม ถ้าไปด้วยกันไม่ได้ก็ปล่อยไปไหม <laughs> มันน่าจะแบบสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ความรักมันเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้นะ Healing Family Issue อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เราทั้งสองคน จะต้องเยียวยารักษาบาดแผลต่อกันก็ได้หรือบาดแผลบางอย่างมันหนักมากๆนะคะบางคนในช่วงจังหวะนี้ความรักราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคุณอาจจะหันหน้าเข้าหาครอบครัวก็ได้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะเพื่อ ทำให้เราไม่เหงาไม่เศร้านะคะแล้วก็ไม่ต้องตกอยู่ในบ่วงอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไปไม่ไหวจริงๆนะกับความสัมพันธ์นะคะซึ่งบางคนอาจจะเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆก็ได้แล้วคุณหาทางออกไม่ได้การปรึกษาคนอื่นการเอาจิตเอาใจตัวเองไปอยู่กับสังคมอยู่กับภายนอกบ้างเนี่ยไปอยู่กับคนที่เรารักคนที่เราไว้ใจนะคะครอบครัวเนี่ย หรือเพื่อนฝูงเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เราตื่นรู้ทำให้เราหลุดพ้นออกจาก ความทุกข์บางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ แม่หมอมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ที่มันไม่สมหวังหรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นที่จังหวะของดวงดาวก็ได้นะคะที่ทำให้เราน่ะรักหลงในแนวทางที่ผิดแล้วเราขึ้นมาไม่ได้เราหาทางออกไม่ได้บางคนถูกหลอกหรือโดนเอาเปรียบมาตลอดนะคะแต่ก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ซึ่งมันเป็นในเรื่องของจังหวะดวงดาววิบากกรรมที่เราเคยทำมาจากอดีตชาติที่มีต่อกันน่ะ ทำให้สถานการณ์บางอย่างมันเป็นเหมือนเมฆหมอกเราฝ่าเมฆหมอกมันออกมาไม่ได้นะคะแต่เชื่อว่าในตัวของ Judgment น่ะคุณจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างชัดเจนก็ได้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณน่ะเขาพยายามที่จะช่วยคุณนะคะ ต่อมาดูในส่วนของ การ์ด Oracle นะ มาดูในการ์ด Oracle นะคะความรักราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร Not today วันนี้อาจจะยังไม่ใช่นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันหน้า มันจะเป็นไปไม่ได้ ในช่วงนี้ที่มันจะเกิดเหตุกับ ราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนของเทศกาล เราอยากได้ความชัดเจนบางคนจะคัดออฟในสิ้นปีนี้แหละนะคะว่าฉันขอสถานะ คบมาหลายเดือนแล้วหรือหลายปีแล้วตอนนี้ต้องการสถานะละนะคะต้องการความชัดเจนละไม่อยากเป็นคนที่ถูกซ่อนไว้แอบไว้นะคะ แล้วในเดือนนี้มันมีเทศกาลหลายอย่างทั้งคริสต์มาสทั้งงานเลี้ยงต่างๆหรือรวมถึงการไปเคาน์ดาวน์ก็ได้งานปีใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็อยากใช้เวลากับคนที่เรารักนะแต่แบบคนที่เรารักน่ะเขาก็แบบ ไม่รู้แบบเขาจะให้เวลาเราได้หรือเปล่าหรือเขาต้องแบบไปใช้เวลาที่ไหน ดังนั้นมันก็จะมีประเด็นเยอะนะคะในเดือนนี้ สถานการณ์บางอย่างก็จะดูคลุมเครือแล้วมันทำให้เราเครียดวิตกกังวลนะคะดังนั้นฟังเสียงภายในของคุณให้ดีๆสัญญาณบางอย่างนะคะอะไรบางอย่างที่ กำลังเข้ามาบอกกับคุณให้คุณได้ตื่นรู้ในบางเรื่องอันนี้ต้องฟังหรือมันอาจจะมีข้อความแมสเสจอะไรบางอย่างเรื่องราวบางอย่างอาจจะ ผ่านเข้ามาให้คุณได้เห็นให้คุณได้รู้ให้คุณได้ยินโดยที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะคะอ่ะก็ลองดู ต่อมามาที่ ราศีมีนคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไง ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะยังคิดถึงแฟนเก่าก็ได้ หรือคนที่เราแอบชอบเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ คนคุยก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีการติดต่ออะไรเข้ามาพูดคุยกันกระหนุงกระหนิงเนี่ย หรือมีบรรยากาศดีๆอบอุ่นใจ แต่ในตัวของความรักใหม่เนี่ย หรือรวมถึงคนเก่าๆที่แวะเวียนเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันก็ยังดูคลุมเครือนะคะ ในโหมดของความรักใหม่สำหรับ ราศีมีนคนโสด ด้วยความที่มันเป็น The Moon นะคะ ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ เรายังเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะ บางคนก็อาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติ หรือคนรักเก่าเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ด้วย แต่หลายๆอย่าง ก็ต้องใช้ในเรื่องของเวลานะคะ ในช่วงเดือนนี้ถ้าไปเที่ยวดึกๆดื่นๆ หรือว่าเพิ่งเจอใครหรือดีลกับใครผ่านช่องทางโซเชียลเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวัง The Moon เราอาจจะยังเห็นอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่สภาวะอารมณ์ของความเหงาของเราทั้งสองคนก็ได้นะคะ ที่กำลังจะหาเหาใส่หัวอยู่ <laughs> พอมันหายเหงาแล้วก็แบบต่างคนต่างแยกย้ายจากกันหรือเปล่านะคะ ดังนั้นแม่หมอก็มองว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่การที่เราเจอคนใหม่ๆ แล้วเราจะเอาใจไปโยนให้เขาเต็มที่นะคะ เพราะไม่งั้น เราอาจจะโยนให้ผิดคนก็ได้ ขอให้ดูให้นานๆก่อนเนาะ บางคนอาจจะเป็นสภาวะความเหงา ความหนาว แล้วก็ความหลงนะคะ <laughs> ค่อยๆดูไปแล้วกันนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle เพิ่มเติมนะ ความรักราศีมีนคนโสด เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ มาดูกัน หรือแบบความเมานะ อันนี้ <laughs> The Moon อาจจะเมาก็ได้ไปเที่ยวดึกแล้วเมาไง พลาดพลั้งพลาดเผลอผีผลักกัน วิบากกรรม หรือเจ้ากรรมนายเวรหรือความรักที่มันเป็น karmic relationship เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณก็ได้นะ ต้องระวังนะคะ Free yourself ปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะ อะไรที่เราผูกมัด หรือว่ายึดติดไว้ หรือว่าการเก็บตัวอยู่ใน ห้อง อยู่ในบ้าน ไม่พบเจอสังคม ไม่พบเจอผู้คน ไม่มีการ connection ใดๆ ก็ถือว่าเป็นการปิดโอกาสในการได้รู้จัก คนนะคะ รวมการเจอคน การเจอผู้คนภายนอกแบบนี้ มันก็เลยยังโสดอยู่อย่างนี้นะ <laughs> กลัวได้แต่อย่าวิตกกังวลเยอะนะคะ ระวังได้แต่อย่าวิตกกังวลเยอะ This could be the one อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้นะคะ คนที่เราได้พบเจอแล้ว อุ๊ย ยังไงนะคะ Playfulness เป็นช่วงจังหวะที่ลันลาลา ปล่อยใจให้เป็น ให้สนุก ปล่อยใจให้สนุกสนาน ไปสังคมปาร์ตี้สังสรรค์ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เล่นชิงช้า ทำอะไรอะนะคะ พูดคุยก็ได้ผ่าน แชทผ่านโซเชียลหรือ ในที่ทำงานในที่เรียนของคุณได้ด้วยเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในสังคม คือระวังได้แต่อย่าถึงขั้นแบบเครียดจนแบบเก็บตัวไม่ต้องไปพบเจอใครไม่ต้องคุยกับใครนะคะมันก็ปิดโอกาสเกินไปเพียงแต่ว่า เนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีตัวจริงแล้วก็ตัวหลอกในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ให้เราตัดสินใจเลยอะเราอาจจะยัง มันอาจจะพลาดได้ไง ดังนั้นแม่หมอถึงบอกว่าให้ดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงนี้นะคะให้คุยกันไปก่อน เพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ this could be the one อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้บางคนก็เป็น คู่บุญบารมีกันก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคู่ที่ตามกันมาที่จะได้เจอกันในตัวของ Judgment ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบนะคะแต่ถามว่าตัดสินใจได้เลยไหมอย่าพึ่งนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะ ค่อยๆคุยทำความรู้จักกันไปดูไลฟ์สไตล์ดูความคิดดูความพยายามดูความเป็นไปได้ก่อนบางที background เบื้องหลังเราก็อาจจะยังไม่ได้รู้ก็ได้บอกว่าโสดแต่ก็ไม่รู้ว่าโสดแบบไหนนะคะ โสดแบบ มีกินอยู่ตลอดแบบนี้ <laughs> เขาก็เรียกว่าโสดไหมนะอาจจะมีแบบคู่นอนหรือว่าอะไรนะเพื่อนคุยอะ เยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนคุยที่ไม่ได้คุยกันอย่างเดียวนะคะ มีเยอะแยะอันนี้เราให้เรามัดระวังคนเจ้าชู้นะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะความรักราศีมีนคนโสดจะเป็นเช่นไร เดือนธันวาคมนี้ ได้เป็นใบนี้ The Golden Mirror มันมี Narcissist อะทุกคน Love Bombing นะคะ รวมถึงการคิดเอาเองข้างเดียวได้ด้วยเดือนนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมี ใครบางคนที่เป็นประเภทแบบ หน้าตาดีก็ได้หรือบางทีมีความมั่นใจมากเกินไปหลงตัวเองอะ แล้วก็เป็นพวกที่กำลังพยายามที่จะ love bombing คุณนะ ส่ง message หรือว่าพยายามคุยพยายามทำให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขา ให้คุณเป็นเจ้าชายเป็นเจ้าหญิงทำดีทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะให้ได้ใจคุณแล้วเขาก็จะเล่นเกมต่อเหมือนเขาจะพยายามควบคุม control คุณทำให้คุณนะขาดเขาไม่ได้แล้วก็ตกเป็นทาสของเขานะคะ คุณอาจจะดิวกับใครที่หลงตัวเองคนที่ชอบหวานเสน่ห์บางคนเป็นพวกหลงตัวเอง จิบทิ้งจิบขว้างนะคะเหมือนเล่นเกมอะไรบางอย่างพอได้ใจแล้วก็เก็บคุณไว้เป็นทาส แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่คุณคนเดียวนะเขาก็ทำพฤติกรรมแบบนี้หลายคนนะคะบางทีถามหาความรัก สำหรับตัวเขาอะ ถามหาความรัก ที่จะมีให้ใครอะอาจจะแบบไม่ได้มีนะคะมีให้แค่เขาคนเดียวเขาเป็นประเภทรักตัวเอง เป็น <laughs> เรารักตัวเองเป็นหรือยังนะคะ อันนี้ให้ระวังการที่เราไปหลงรักใครจน แบบมันเกิดจากเกมอะ มันเป็นหลงรักอยู่ในเกมอะไรของเขานะคะเขาอาจจะแบบอย่างที่แม่หมอบอกว่าเขาอะจะประเคนความรักให้คุณจนคุณแบบเสพติดเขา แล้วพอเขารู้ว่าคุณน่ะเสพติดเขาเป็นของตายของเขาแล้วทีนี้คุณจะตกเป็นเครื่องมืออะไรบางอย่างของเขาซึ่งมันอาจจะหมายถึง1เรือนร่าง2เงินทอง หรือชื่อเสียงอะไรก็ได้หรือแบบเก็บไว้หลอกใช้อะไรบางอย่างนะคะเพราะคนคนนี้ เขารักตัวเอง เกินไป <laughs> เนี่ย แล้วส่วนมากจะเป็นพวกหน้าตาดีคารมดีนะคะหรือว่าดูเหมือนเรียนเก่งโปรไฟล์ดีอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระวังนะคะหรือบางทีก็โปรไฟล์ไม่ดีก็ได้นะ ก็ไม่เกี่ยวอันเนี้ยแต่ว่าแบบในดวงมันบอกไงคนโสด บางทีเราอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะในช่วงจังหวะนี้นะคะ ให้คุยๆไปก่อนอย่าเพิ่งถลำอย่าเพิ่งให้ใจเขา อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นอยู่ในเกมความรักของเขานะคะ ไม่ว่าจะ สวยหน้าตาดีหล่ออะไรก็ตามนะคะอย่าเพิ่งนะคะ อ่ะต่อมามาดูในส่วนของ คำแนะนำเพิ่มเติมในไพ่ทาโร่นะคะว่ามีอะไรช่วงจังหวะนี้นะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องดูแลในส่วนของญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ท่านอาจจะไม่สบายนะ อันนี้ต้องดูแลโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอยู่ห่างไกลออกไปจำเป็นที่จะต้องดูแลหรือว่าเราอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ มีแนวโน้มของการเจ็บป่วยไม่สบายแต่ถ้าแบบไม่สบายมาสักพักใหญ่ละแล้วก็ดูเหมือนมีท่าทีจะดีขึ้นโอเคมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นแหละ แต่ยังไงก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดีนะคะอย่าลืมดูแลเอาใจใส่กันเนาะ แล้วเรื่องในบ้าน หรือในที่ทำงานก็ได้อาจจะมีบางจุดที่มันดูมีปัญหานะคะอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมหลังบ้านมีอะไรที่วางขวางทางหน้าแบบหน้าหวาดเสียวหรือเปล่าถ้าไปโดนแล้วเลือดจะออกไหมนะคะหรือของมีคมอะไรเก็บให้ดีๆนะคะในหลังบ้านโซนหน้าบ้านมีปัญหานะคะน้ำเจิ่งนองน้ำท่วมบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ก็ได้เนี่ยเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาฟ้องไง น้ำท่วมขังแล้วหรือเปล่าเน่าแล้วไหมโอเคเข้าใจว่ามันบางคนน้ำทะเลหนุนแล้วแบบมันเป็นวงกว้างในเขตในพื้นที่ที่เราอยู่นะคะในโซนภาคกลางกรุงเทพ ปริมณฑลต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นกำลังใจให้นะ ในโซนหน้าบ้านอาจจะต้องปรับปรุงหรือบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอในเรื่องของเวลาเนาะรอในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือด้วยนะคะ ถ้ามันมืดเกินไปก็ติดไฟเนาะแต่ถ้ามันน้ำท่วมมันก็อันตรายเอาติดเป็นโซลาร์เซลล์แล้วกัน โกไฟดูดอะ แล้วก็ในตัวของหน้าบ้านพลังมันอาจจะแบบเหมือนอะไรเก่าๆของเก่าๆของที่เป็นพลังงานแบบเหมือนเราเก็บไว้อะ มันพังแล้วหรือแบบเราเสียดายอะ อันนี้ควรเก็บไปบริจาคนะคะเคลียร์ให้มันสดใสเป็นพลังงานดีๆมันจะได้ดึงดูดเงินทองเข้ามาถ้าเก็บอะไรที่มันเป็นแบบเก่าๆแบบคือเราควรจะทิ้งแล้วมันล้าสมัยแล้วอะไรแบบเนี้ย หรือแบบมันพังแล้วอะมันก็จะดึงดูดเรื่องพังๆเข้ามาคนพังๆเข้ามาในชีวิตเราได้ด้วยอันเนี้ยหรือแบบดึงดูดคนที่แบบแทนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรากลายเป็นแบบเราจะต้องไปช่วยเหลือเขาต่ออย่างเงี้ยนะคะยังไงก็เคลียร์พลังงานด้วยในส่วนของการ Oracle ว่ายังไงนะคะ to be fair หลายๆอย่างคุณจะได้รับความยุติธรรม จะได้รับอะไรที่สมน้ำสมเนื้อ คุณทำงานหนักคุณก็จะได้เงินตามที่ตกลงสมน้ำสมเนื้อคุณโดนหลอกโดนโกงคุณจะได้รับความยุติธรรมละจะถูกเรียกเคลียร์ละนะคะ หรือว่าถ้าคุณไปทำอะไรหมกเม็ดไม่ชัดเจนทำอะไรที่ ไม่โอเคกับคนอื่น มันก็จะถูกเปิดขึ้นนะคะดังนั้นความลับในเดือนนี้มันจะไม่มีมันจะถูกเปิดออกมาหมดเลยรวมถึงคนที่เข้ามาหลอกมาโกงด้วยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณน่ะอาจจะส่งสัญญาณมาให้คุณได้ตื่นรู้หรือมาบอกคุณแม้กระทั่งในความฝันก็ได้ช่วงจังหวะนี้อาจจะฝันแม่นด้วยนะถ้ายังไงก็ลองสังเกตให้ดีๆขอให้ราศีมีนมีความสุขแล้วก็สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ